นี่ฝูงฉลาม หลบหลบหน่อยผมจะทำงาน
ครับผม
นี่นะฝูงฉลามเรามีเยอะนะ
ครับ ก็จะแนะนำได้ไหมครับ
อ๋อจะแนะนำเอง
ครับผม
จัดไป
สวัสดีครับสวัสดีนะครับอ่ะวันนี้เรามาพบกับฝูงฉลามใช่ไหม มีกี่คัน
8 คันนะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9
เฮ้ยมุม
10 11 12
นี้โคตรสวยเลยอะ
อ่ะ
มุมนี้สวยมาก
เดี๋ยวเลยป่ะ
จัด
เป็นฝูง BM เลยนะ
ใช่
ฝูง S1000RR อันนี้เป็นตัวรถก็มีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 529,000 บาทนะครับมีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ 529,000 บาทแล้วก็มีคันนี้เป็นรถปี 17 ราคา 579,000 บาท 599 ทั้งหมดจะเป็น 599 แล้วก็ 729,000 บาทนะครับ
โหของแต่งมันคงต้องเยอะมากเลยนะ
ของแต่งเยอะมาก ไม่เพียงหมื่น กว่าโล
โอ้ยใช่
ไม่ 12,000นะครับ
ล้อมาเชสก็มา
ล้อมาเชส มีล้อมาเชสโอ้โหตัวรถ
คาร์บอนเต็มลำนะ
สีเดิมทั้งคันนะครับ สีเดิมทั้งคัน เฮ้ยนี่คันนี้เพิ่งเข้าใหม่ อ่ะ
เฮ้ยคันนี้ไม่7,000นี่ ใช่ไหม
ไม่ 7,000 กิโลมานี่เลย หล่อเลยนะครับคันนี้หล่อเลยเพิ่งเข้าใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับ 7,800 กิโลเท่านั้นนะครับ ตัวนี้เป็นรถปี 2018 นะครับรถ สวยมากสีเดิมหมดนะครับก็สนใจสอบถามได้เลยนะครับที่ MMBIKE ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์นะครับเรายังมีนู่น V4 ด้วย มาดูนี่ V4 เราก็มีนะครับ V4 และก็ ถ้าแบบชอบแบบสุดๆก็ต้อง V4 และนี่ไส้10แบบธรรมดาใส่ไม่ธรรมดาอยากให้ดูของแต่งก่อน
มันพิเศษตรงไหนอะพี่
ดูของแต่ง
โอ้โห
ตัวรถเนี่ย 700,000 กว่าแล้วก็ของแต่งอีกประมาณ 700,000 กว่ารวมเบ็ดเสร็จ 1.4 ล้านแต่ขายเพียง 699,000 บาท
โอ้ยปั๊มเบรก
699พูดง่ายๆ699อ่ะ
ของแต่งอะไรนะ
ของแต่ง 700,000
เหมือนได้เหมือน
มันได้รถฟรีได้รถฟรีเลย
ซื้อของแต่งฟรีรถ
ใช่แล้วก็เลยมีนี่เลย ไว้ออกทริปนะครับสำหรับคนที่ชอบแบบเอ้ยเบื่อสปอร์ตแล้วนี่ขยับมาเป็นตัวนี้นะครับราคา 559,000 บาทนะครับ
โอ้โหท่อแต่งด้วยนะ
เป็ น BMW R1200 GS นะครับเป็นตัว Adventure นะครับ และก็นี่ก็ยังมีอีกตัวหนึ่งครับขยับไซส์ขึ้นมาตัวนี้จะเป็นตัว low ตัวนี้เป็น normal นะครับ normal ตัวนี้ราคาเพียง 729,000 บาทนะครับแตกต่างที่ปี 2018 นะครับตัวนี้เป็นรถประกอบนอกนะรถประกอบนอกแรงมากผมบอกเลยยกนิ้วให้เลย และยังไม่พอยังมี Z6 600 นะครับ ZX6 Ver 6 S1000 XR นะครับตัวนี้เป็นรถปี 2017 นะครับราคาเพียง 429,000 บาทนะครับและตัวนี้ราคาเพียง 105,000 บาทนะครับ 15,000 บาท ใช่ป่าวะ ใช่
โอ้โหมี
แล้วก็
นี่มีให้เลือกเลยอ่ะเนี่ยมีทั้งนินจา
มีให้เลือก Yamaha R3 เราก็มีนะ
มีทั้ง เออ
Yamaha R3 ของแต่งเต็มเลยนะ ของแต่งนี่4-5 หมื่นได้เลยนะ ราคาเพียง 123,000 บาทเท่านั้นนะครับ แล้วก็เวสป้านะฮะเวสป้า 79,000 บาทเท่านั้นนะครับเวสป้ารถแม่บ้านนะครับสำหรับ
โอ้ยนี่เบิกใหม่ก็เป็นแสนเลย
รถใหม่แสนกว่ายังไม่พอมีวิบากอีกวิบาก 70,000นะครับ 70,000 75,000เอาไปเลยนะครับ
แล้วคันนี้ถ้าใครสนใจเป็นพิเศษขายไหม
ขายโหทำหมดไปเยอะนะรถผมเองเนี่ยหมดไป160,000 170,000แล้วเนี่ย
ขับมาขับยังไม่ถึง
จอดอย่างเดียว
30 โลเลยนะครับ
จอดอย่างเดียวใช่ครับจอดอย่างเดียว
พี่
และ
พวกเนี้ยเขาเรียกเป็นชั่วโมงไหม
ชั่วโมงไม่ถึงชั่วโมงเลยยังไม่ถึงชั่วโมงเลยลูกค้าสนใจนะครับสามารถสอบถามได้เลยนะครับที่เบอร์โทร 063 195 3522 ครับเรายังมียาง Bridgestone ให้กับลูกค้าอีกนะครับ เรายังมียาง Bridgestone นะครับเดี๋ยวของเข้ามานะตอนนี้สั่งของมาแล้วเดี๋ยวของเข้ามาอีกนะครับตอนนี้ยางบิ๊กไบค์ไว้รอน้ำมันเครื่อง Speed Oil มีครบเลยนะครับอ่ะสนใจ BMW S1000RR นะครับ รอเลยนะครับ 063 195 3522 063 195 3522 ในเพจ MMBIKE ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์มหาชัยสมุทรสาคร